นี่เมย์ จะแต่งหน้าอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้
เอ้าก็เขามีกองถ่ายมาเผื่อที่จะได้เข้าวงการบ้างไงพี่
อ้าวแล้วก็ไม่บอกพี่ พี่พอจะรู้จักคนในวงการถ้าเมย์อยากเล่นนะเดี๋ยวพี่ฝากให้เลย
จริงเหรอวงการบันเทิงอะนะพี่
วงการพนันเนี่ยแหละ
เพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้เน่ง ไปกลับร้านไป
หยอกจะหยอกมาแล้ว สวัสดีครับ
รายการอะไรคะ
สวัสดีครับ
นี่
ตรงนี้เหรอ
นี่ยอยักษ์เธอเนี่ย นี่ไงยอยักษ์เพื่อนเราไง
ไม่เล่นด้วยแหละ
หยอกเล่น
ชอบทำอย่างเงี้ยเศร้าหลินน่ะ เศร้าหลินพวกเนี้ย
ชื่อนี้อย่าไปเรียกชื่อนี้ใคร
นี่มึงแต่งตัวเป็นปลอกหมอนใช่ไหมดู
ตายแล้วเดี๋ยวนะ ดูไม่เลิกดูไม่เลิก
มัวแต่ซับหน้ามัวแต่แต่งหน้า ฮะ
แล้วเขาห่วงเสื้อผ้าจริงนะเขาห่วงเสื้อผ้า
ใช่
ไวเลส
แล้วแต่งตัวเนี่ยชอบมาแอบแต่งตรงเนี้ยเนี่ยเสื้อผ้าเขาอยู่ตรงนู้นน่ะมาแอบแต่งแล้วก็ถามเอ้าเสื้อผ้าพี่นุ้ยไม่ไปแต่งตรงนี้เหรออ๋อเขาเคยมาแต่งตรงนี้แล้วค่ะแล้วพอเขายกแขนยกเสื้อดูก็เมินหน้าหนีค่ะ
เย็บตบปากมันเลยเท่าอายุเลย
นี่บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ
อะไร
เวลาแต่งตัวมาเที่ยวข้างนอกอะ
ทำไม
ถอดรองเท้าออกก่อน
บ้าเคใหม่ไม่เห็นเหรอตอนนี้ยังใส่เลย
หลุยส์วิตตอง
หลุยส์วิตตองอันนี้หลุยอะไรเนี่ย
หลุยส์วิตตอง
หลุยชวนชื่น
นี่อะไรอ่ะ
นี่เอาโถรองเท้าแตะไงไม่เคยเห็นนะก็ใส่กันเยอะแยะคนสวยก็ใส่อย่างเงี้ยแหละ ตกกันใจหมดเลย
แหมไงก็เพื่อนกันน่ะ
นี่หลุยชวนชื่น
หลุยชวนชื่น
หลุยส์ตองอะไรคะเนี่ย
หลุยสกอตแพ้แพ้แพ้เป็นไงบ้างว่าแกเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้แกจะพาใครมา
ก็วัยรุ่นอยู่นะ
รองเท้ายี่ห้ออะไรคะเนี่ย
โหโหโห
อย่าไปแกล้งน้องสิ
อย่าไปเค้นมันเลยอย่าไปเค้นมันเลยมันโหขนาด
ไอ้เด็กไปกระซิบนะ
ได้เลย
ไปกระซิบนะจะได้เล่นด้วยกัน
ไปยืมหลุยสกอตมาใส่
เมละเม รองเท้า
รองเท้าอะไรรองเท้าอะไรเนี่ย ฮะ
ฟิลเลย
ฟิลเลอร์
ไม่ใส่ไปฟิตเนสมา กูบอกแล้วมึงไม่ได้เน่
ก็โออยู่นะ
ก็ยังได้อยู่รองเท้าอะไร รองเท้าอะไร
อินเนี่ย
อะไรนะ
อินเนี่ย อินนี่ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.